สวัสดีครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดอี้อูแล้วนะคะ เป็นวันที่ 1 ที่เราได้มา เริ่มต้นที่ district ที่ 3 ก่อนนะคะซันชีเราก็ต้องไปหยิบโบรชัวร์จากตลาดอี้อูเขาก็จะมีแจกตามโรงแรมอะไรเงี้ยมากมายนะคะ จากที่เราดูในโบรชัวร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ทั้งหมด7 district ก็จะค่อยๆทยอยเก็บเรื่อยๆนะคะ โอเค ไปดูกันดีกว่าว่าตลาดอี้อูมีอะไรบ้าง ไปเลยโย อารมณ์เหมือนกับประตูน้ำหน่อยๆ หรือไม่ก็ตรงอะไรนะสำเพ็ง ซึ่งแต่ละห้างตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะรู้กันว่าเขาจะไม่ขายราคาปลีกเลย เขาจะขายแต่ราคาส่งอย่างเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัส มันก็เลยทำให้ลูกค้าค่อนข้างบางตานิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง กบเหลาดินสอแบบที่เราจะเคยเห็นที่ว่าเขาขายกันใน Shopee แบบต่ออันอย่างเงี้ย ซึ่งของที่นี่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นโรงงานด้วยตัวเองเนี่ย เราจะสามารถสั่งผลิตตามแบบที่เราต้องการได้ อย่างถ้าเป็นร้านขายกรรไกรเนี่ย มันก็จะเป็นร้านขายกรรไกรกรรไกรเลยนะ และกรรไกรทุกแบบในโลกใบนี้ก็อยู่ที่นี่
ถามว่าคะได้ไหมดีกว่า ถ้าคะได้
โคตรน่ารักกรรไกรลายยีราฟ ของที่นี่ก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นแบบโรงงานผลิตเองนะคะ ที่มาจากกวางตงเลย เนี่ยก็จะมีแบบว่าพวกนามบัตร เราต้องมาเดินเดินดูแล้วก็เลือกจิ้ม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 เพราะว่าราคาแต่ละอันเนี่ยจะไม่เท่ากัน อย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นอันเล็กๆกันอย่างเงี้ยในหนึ่งร้านก็อาจจะใส่ได้มากกว่าละกันที่แบบว่าซื้ออันใหญ่ เจ้าของร้านเขาเพิ่งแนะนำว่าเพิ่งออกมาแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเขาขาย ดีมาก ก็น่าจะจริงเพราะว่าเราเองก็เคยเห็นแบบนี้ในไทยบ่อย Liquid Paper อันนี้ก็คือเป็นสินค้ามาใหม่จากร้านนะคะของที่นี่ตัวเทปกาวเนี่ยมันไม่ใช่ Liquid Paper อย่างที่เราคิดแต่มันคือเทปกาวจิ๋วๆขนาดเท่ากับ Liquid อะ เอาไว้แบบแปะบนกระดาษ คือหน้าตาจะเป็นแบบอย่างนี้ แล้วก็แปะได้ จิ๋วๆ ใครที่เป็นสายไดอารี่นี่คือน่าจะชอบ
到义乌港是60，可能到深国际远一点嘛，就80 也有可能的。
ของที่นี่นี่ก็คือเขาขายเป็นพวกของเบ็ดเตล็ดทั่วไป แต่ว่าอย่างตรงนี้ก็คือจะมีไวท์บอร์ดอันเล็กๆโดยที่ปกติแล้วเนี่ยก็คือ 20 ลังถึงจะส่งฟรี
另外加就是，另外加这个就是不是要给你交个车运过来吗？
แต่ถ้าเกิดว่าไม่สั่งถึง 20 ลังเนี่ยก็
对呀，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 你
ค่อยมา discuss กันอีกทีนึงว่าจะมีค่าส่งเท่าไหร่
如果有20件的，我
แปรงลบกระดานของเด็กนะคะ ให้เล่นเล่น
他们都要采购质量便宜差的东西的呀。
เล่นเล่นอย่างเงี้ย เขาโฆษณาว่าเป็นวัสดุรักโลก ร้านนี้นี่ขายที่เป็นแยกๆด้วยก็คือ 1 กระเป๋า เท่าที่เดินมาใน District 3ก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าตรงนี้เขาจะบอกว่าเน้นขายอุปกรณ์กีฬา แต่ พอเดินเข้ามาจริงๆ ก็จะเห็นร้านขายของจิปาถะอื่นๆมากมาย ปะปนกันเรื่อยๆ แล้วแบบมันมีให้เลือกเยอะมาก
不是潮州话。
นี่ทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้นี่ก็คือทิชชู่เปียกล้วนๆที่สามารถสั่งคละได้ หน้าตาแบบอย่างนี้เลย มันน่ารักมากๆ เป็นกระป๋องใส่ข้าวที่เก็บความร้อนได้นะคะ ใส่ทั้งน้ำซุปก็ได้ แล้วก็เปิดแยกออกมาได้ นะ โอ้ นี่ไง
โอ้ sorry sorry sorry
มันเก็บความร้อนได้จริง อุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวได้ซื้อ เดี๋ยวได้ซื้อผม เขาบอกว่าอันเนี้ยทำมาจากพลาสติกประเภทรักโลกนะคะ จากข้าวสาลี อันนี้เป็นแก้วเก็บความร้อนนะคะ ที่ว่าข้างในอ่ะจะเป็นใส่น้ำร้อนได้可以帮我开一下吗 <laughs> 谢谢อ๋อโอเค แล้วก็ข้างในก็คือมีช้อนอยู่ข้างในนี้ด้วยนะคะ เดินกันมาจนถึงตอนเที่ยงกว่าๆแล้วเนี่ยก็คือยังเดินไม่ครบใน1 district เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยดูว่ายังมีอีกเยอะมากมากที่ขายของเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามา อี้อูแล้วก็ต้องเทียบราคาให้ดีๆกระเป๋าแบบอันเล็กๆจิ๋วๆอีกแล้ว ทรงที่อาอีชอบเลยนะเนี่ย มีแม้กระทั่งอีลิงคิปลิงแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ของจริง อันนี้นี่เป็นกระเป๋าใส่กล้องได้แหละ ข้างในก็คือดีเลยเนี่ยใส่ถ่านที่ชาร์จแบต power bank อุ้ยนอนแกะ แล้วก็ข้างในก็ดีเลย กระเป๋าดินสอนอนแกะ
ตองสอยเรียงคอนแทคร้านเรียบร้อย
ยังเดี๋ยวเราสาวกัน ที่นี่เป็นขายกระเป๋าที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าราคาแอบแพง ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าทรงรอเขาอาจจะไม่ยอมบอกราคาจริง <laughs> ต้องมากับอาเจ๊ใหญ่ นี่เป็นกระเป๋าเก็บความเย็นขนาดเล็ก สามารถสั่งเพ้นลายได้ ใส่สะพายก็ได้ มีลายหลายแบบ แบบนี้นี่ก็คือกระเป๋าที่สามารถสั่งพิมพ์ลายได้ คอลเลกชันกระเป๋าไปทะเล โอ้ยกระเป๋าน้องอะโวคาโดวันนี้โคตรน่ารักเลย คงลองเปิดดูข้างในหน่อยบอก
ได้ ใส่ได้มือถือ
อ๋อ
มือ จริงๆน่ารัก
ไว้ทำให้แบบ อุ่นทำให้มืออุ่น กระเป๋าเล็กๆแบบที่เป็น glitter สำหรับคุณน้อนหนูคุณเจ้าหญิงทั้งหลายนะคะ ละมงูบมากๆ เรื่อง Toy Story แล้วก็จาก Sanrio นะคะ Hello Kitty ความรู้ใหม่ที่เราได้จากที่นี่ก็คือของที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยจะไม่สามารถส่งออกต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นอย่างพวกนี้เนี่ยอย่างมากสุดก็คือขายได้แค่เฉพาะในจีน แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างตัวอื่นๆที่ไม่ได้ตรงลิขสิทธิ์ซะทีเดียวอย่างเช่นแมวทั่วๆไปหรือว่าหน้าหมีทั่วๆไปเนี่ยก็จะไม่เป็นไร จะให้ดูบรรยากาศแบบรอบๆนิดนึงว่าเนี่ย ถ้าเกิดเขาเป็นลูกค้าที่มาจากต่างประเทศจะมาซื้อจริงๆ ก็คือจะมาพร้อมกับล่ามนะคะ ส่วนของพวกเราก็แบบ งู <laughs> เห็นไหมจริงจังจริงจัง ถ้าเกิดว่าทำกันจริงจังมากขึ้นเขามีการเหมือนห้องเจรจาธุรกิจหรือเปล่าคะ เข้าไปนั่งแอบนอนแอบหลับ มองข้างในหน่อย ขยะเต็มเลย ใครมันจะมานั่งตรงนี้กันวะ จะมีป้ายบอกเอาไว้ว่า ทาง section ไหนขายอะไรไปทางไหนยังไง มันต้องมีแหละเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเดินหลงมากเลย ใหญ่ ตุ๊กตาหมอนข้างฟังก์ชันแขนผัว รูปแมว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 เต็มไปหมดเลย มีน้อนบรอกโคลีน้อนเห็ด อุ้ยน้อนมะเขือ น้อนหมา คาปิบาร่า น่ารักเป็นว่าเลย อุ้ยดูน้อนแมวมาเงื้อที่ใส่หัวจระเข้สิละเบย น้อนถือปลาด้วย กระเป๋านั้นแมวถืออะโวคาโดอีกแล้วทำไมสังเกตว่าแบบคนจีนเทรนเขาตอนนี้เหมือนเขาจะชอบอะโวคาโดเป็นพิเศษ พีก็คือ น้องปากกา ไอ้นี้ที่เห็น35หยวนนี่คือราคาปลีก แล้วก็ของที่เป็นราคาส่งนี่คือจะอยู่ข้างใน โซนขายพวกกิฟต์ แล้วก็เครื่องประดับจุกจิกน่ารักอีกแล้ว โอเค คือทาง district นี้เป็นพวกลูกปัดแล้วก็อุปกรณ์ DIY อย่างร้านนี้ก็คือขายพวงกุญแจ <laughs> แปลว่ามีแต่พวงกุญแจ ทั้งร้านนี่จะให้ดู สดปัง ความเยอะแยะมากมาย <laughs> ทุกคนตื่นค่ะ ร้านขาย อุปกรณ์เบ็ดเตล็ดจะอยู่ข้างบน แม้กระทั่งโซนร้านสังฆภัณฑ์ของที่นี่ก็มีนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งมงคล ผู้ที่เอาไว้ใช้ในงานเทศกาลไหว้เจ้า ไฮโย พวกแบบว่าหินสีมงคลต่างๆกำไลปี่เซียะ อันนี้เป็นดวงแก้วแบบหมุนได้ดอกบัวหมุน ยังไม่หมดเท่าที่เราเห็นอาณาจักรของอี้อูนี่หรูหรามากเลยนะครับ โอ้โห โซนขายของเล่น โซนที่ popular ที่สุดในอี้อูแน่นอนตรงนี้ คนมาซื้อกันเยอะมากๆนะคะ จักรยานของที่จีน คือต้องบอกว่าทั้งเมืองของที่นี่เนี่ยเขาเป็นเมืองที่ขายส่งสินค้านะคะ อี้อู มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่มาก มาเดินดูรอบๆโรงแรมก่อนว่าเขามีอะไรบ้างใช่ไหมถ้าจากที่สังเกตก็คือนี่เขาจะมีภาษาอาหรับ แทบจะทุกร้านเลยแสดงว่าที่นี่คนโซนอาหรับหรือว่าแถบปากีสถานมาซื้อของมาทำธุรกิจกันเยอะมาก อะไรนะ สภาพห้องโรงแรม แต่ที่ประทับใจสุดก็คือนี่เลย คือไม่เห็นหน้านะคะว่าใครกำลังนั่งอี้อยู่แต่เห็นว่ามึงกำลังนั่งทำอะไรอยู่กันแน่ ทำไมถึงทำเขาต้องทำประตูซีทรูด้วยไม่เข้าใจ